มีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนราศีนี้ราศีแมงป่อง
แมงป่อง
แมงป่องเนี่ย มีอะไรบ้างที่น่าสนใจระหว่างแมงป่อง
แมงป่องก็เป็นแมลงมีพิษ
แต่ทีนี้เขาก็มีคำว่าแมงป่องเนี่ยนะคะ
ครับ
พิษไม่มากมายอะไรแต่ชอบอวดอ้าง
พิษไม่มากอะไรแต่ชอบอวดอ้างอ๋อเวลาที่เขาชูหางเขาเนี่ยนะ
ก็เหมือนคนที่ไม่มีดีอะไรมากมายแต่ชอบแสดงตนยะโสโอหังอวดดี
เออ เออ
ใช่ไหมคะ
เออ
ในขณะเดียวกันคำว่าป่องเนี่ย
ครับ
เรามาใช้กับงอนตุ๊บป่อง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราถึงเดือนพฤศจิกาเราควรจะนึกสองเรื่อง
ครับ
นะคะหนึ่งอย่าไปงอนตุ๊บป่องกับใครเลย
มันจะเหมือนหางแมงป่องนะงอนขึ้นมา
และบางทีเนี่ยพอเรางอนเนี่ยนะคะ
เออ
พอคนไม่ง้อขึ้นมาเนี่ยปวดร้าวนะคะงอนไม่กินข้าวแล้วไม่มีคนมาตามไปกินข้าวจะเกิดอะไรขึ้นนะเสียของนะ
เสียของฮะ เออ
ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่มีดีแล้วเราอวดว่าดีเนี่ยนะคะหนึ่งเป็นการยกตนข่มท่าน
ครับ เออ
นะครับสองในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคนอื่นเนี่ยเขาเกิดเชื่อในสิ่งที่เราอวดอ้าง
อืม
แล้วเขาใช้เราทำสิ่งนั้นเนี่ย
แล้วทำไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นหายนะสิฮะ
เสียหายมากเลยทีเดียว
ครับ
เราคุยว่าอุ้ยเราทำกับข้าวเก่งยังไงเงี้ยบอกเอางั้นมื้อนี้ช่วยทำให้กินสักมื้อได้ไหมเป็นไงล่ะ
เอ อ นะซึ่งจริงๆแล้ววัฒนธรรมไทยเราเนี่ยจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน
คือถ้าเราจะพูดอะไรนะคะ
ครับ
จงพูดเรื่องที่อยู่บนรากฐานความเป็นจริง
เป็นไปได้ทำได้
เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อ่าฮะ
ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายว่าคนราศีพฤศจิกจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าคำว่าพฤศจิกที่แปลว่าแมงป่องเนี่ยมันชวนให้คิดสองเรื่องนี้
อ๋อ ครับ
คือเรื่องอย่างอนให้เสียของ
อืม ครับ
นะคะกับเรื่องที่ว่าอย่าอวดอ้างตนเอง
และก็ยังคงมีเรื่องที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับซึ่งก็ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคนี้ครับ รุนแรงแค่ไหนฮะและเป็นมานานหรือยัง
เป็นมา เกือบ30 ปีอะค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่ คลอดลูกคนแรกค่ะ
ไมเกรนมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
คนที่เป็นไมเกรนเนี่ยขึ้นต้นเนี่ยก่อนที่จะเกิด การปวดศีรษะเนี่ยหลอดเลือดจะตีบตัวก่อน
ครับ
แล้วร่างกายก็จะ ปรับโดยหลั่งสารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัว
อืม
ทีนี้พอหลอดเลือดขยายตัวนะตอนนั้นเริ่มปวดแล้ว
อ๋อ
นะฮะ
เป็นอย่างนั้นไหมครับของคุณวิริยา
ปวดจนกระทั่งอาเจียนนะคะ
โอ้โหนี่ถือว่ารุนแรงนะฮะ
ค่ะ
แล้วทำยังไงฮะถึงจะหายปวด
ก็ถ้าไม่มียากินก็ต้องปล่อยให้เขาปวด ยานี่แก้ปวดธรรมดา
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ค่ะ
นั่นก็เป็นอาการหนึ่งละอ่ะข้อเข่ามาก่อน
ออกก็
TS2 สูง
ข้อเข่ามาก่อน
อือฮะ
ข้อเข่านี่ ขาขวาเนี่ยค่ะเคยประสบอุบัติเหตุ
ครับ อืมฮึ รุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็ล้มจักรยานยนต์นะคะ
อ่าฮะ
ล้มแล้วก็มีกระดูกชิ้นหนึ่งมันแตกออกมาก็เข้าเฝือกอยู่1 เดือน
ครับ
จากนั้นมันก็ไม่มีอาการพอมามีอาการตอนเรา อายุมากขึ้น
อ๋อพออายุมากขึ้นมันก็จะมีอาการเจ็บ
ค่ะ ค่ะ มีเสียงเวลาขึ้นลงบันไดแล้วก็มีอาการเจ็บ
อืม อือหืออ่ะเสร็จแล้วก็เลยทานบิมสู่สีเขียว
เขียวด้วยแล้วก็สีชมพูด้วยค่ะ
อุ้ย
ก็ตก เรื่องข้อเข่าด้วย
จากไมเกรน สู่สีเขียวอยู่
อยู่ค่ะไปแล้วค่ะ
สบายมากเลยอ่าหายดีเลย
ไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่กลับมาเลยค่ะ
ไม่กลับมาปวดอีกเลยเหรอฮะ ส่วนข้อเข่าดีขึ้นไหมครับ
ข้อเข่าดีขึ้นค่ะดีขึ้นแต่ว่า
อือหือ
จะ มีเสียวๆนิดหน่อย
บ้าง
บ้างเป็นบ้าง
เออ
ตรงนี้ต้องขยายความนิดนึง
ครับ
คือสีชมพูเนี่ยเราแนะนำว่าให้ใช้ปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วทำให้อาการที่ผิดปกติ
อืม
ที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนี่มันลดลง พอเราสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลทำให้การอักเสบนั้นหายไปแล้ว
ครับ
เราไม่อยากให้มันกดต่อ
อืม
เราก็ให้ปรับซะ ปรับเป็นสีเขียว
อืม
มันก็ยังสร้างอะไรต่ออะไรที่ดีให้กับร่างกายภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วขณะเดียวกันก็สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราด้วยถ้าเราไม่แน่ใจสีเขียวเช้าชมพูเย็น
อ่ะอย่างนี้ได้
ครับ
สีเขียวเช้าเป็นชมพูเย็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะเอาละขอบคุณมากครับคุณวิริยาครับ
ขอบคุณค่ะ
มีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่ม